วันนี้จะให้ดูเบญจมาศที่ยายวิปลูกไว้นะคะ คือ ซื้อมาต้นเดียวนะคะ แล้วก็พอมันแก่อย่างนี้นะคะ พอมันแก่ เริ่มยอด ดอกร่วงอะไรหมดแล้ว เราก็ตัด ทิ้งนะคะ ตัด ทิ้ง เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดใหม่ แล้วก็ตัดเอายอดใหม่ของเขานั่นแหละค่ะ ไปปักชำ เอาไว้ในที่ร่มนะคะรดน้ำเช้าเย็นประมาณเดือนหนึ่งรากเขาก็งอกแล้วค่ะ แล้วก็จะได้เบญจมาศต้นใหม่นะคะ เขาก็จะออกดอกปีละครั้งนะคะ ออกดอกปีละครั้ง สวยมากนะคะ ก็จะไปหามาปลูกอีก หลายๆสีอยู่นะคะ เพราะว่าทีแรกซื้อมาต้นเดียว เพราะว่าแฟนบอกว่า ถ้า มันแก่แล้วต้นมันก็จะตายนะคะ ก็เลยลองซื้อมาต้นเดียว แต่ว่า พอมันแก่ พอดอกมันแก่แล้วแล้วก็ตัดดอกออกนะคะ เขาก็จะแตกยอดใหม่มานะคะ เขาไม่ตายนะคะ เขาก็จะรอออกดอกปีหน้านี่ค่ะ เขาก็จะออกดอกช่วงนี้นะคะ ยายวิขยายได้ หลายต้นอยู่นะคะ ปลูกหลายต้นนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เอามาปลูกในกระถาง สวยมากนะคะ เดี๋ยวใครอยากลองปลูกก็ไปหาซื้อมาปลูกนะคะ นี่ ขยายพันธุ์ง่ายง่ายง่ายแล้วก็ติดง่ายด้วยนะคะ แค่เอายอดของเขาไปเสียบลงดินเอาไว้ในที่ร่มนะคะรดน้ำเช้าเย็นให้ชุ่มรากเขาก็ออกแล้วค่ะ นี่นะคะให้ดูแค่นี้ เบญจมาศที่ปลูกเองสวยมากค่ะ สวยมาก